เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าโทเค็น Terra Classic LUNC ทั้งหมดเดิมพันบนเครือข่ายถึงกว่า 900 พันล้าน เมื่อ Utility กลับเข้าสู่บล็อกเชนอย่างช้าๆ หลังจากความพยายามอย่างมากของชุมชน Terra Classic LUNC และกลุ่มผู้พัฒนา LUNC stake ได้เพิ่มขึ้นด้วยโครงการที่สร้างขึ้นบนเครือข่ายและกลุ่มนักลงทุนที่ stake ด้วยตัวตรวจสอบความถูกต้อง โดยทาง Neblio Blockchain Platform ได้ทวีตในวันที่ 19 มกราคมประกาศเปิดตัว Neblio Mobile Wallet ใหม่ จะมีการสนับสนุนการปักหลัก NEBL และการรณรงค์ข้ามการปักหลัก มันจะช่วยให้ผู้ใช้ได้รับ NEBL โดยการเดิมพัน LUNC และรับ LUNC โดยการเดิมพัน NEBL ในขณะเดียวกันชุมชน Terra Classic LUNC ก็มีข่าวในแง่ดีเกี่ยวกับการพัฒนาการเชื่อมโยงกับ Terra Rebel ทำให้ชุมชนไม่สนใจที่จะใช้หรือเดิมพันบน Neblio Mobile Wallet โดยทางชุมชน Terra Classic ยังคงออกมาเตือน Terra Rebel เกี่ยวกับการคืนเงินกองทุนชุมชนมูลค่า 150,000 ดอลลาร์ที่สมาชิกบางคนได้ทำการยักยอกไป นักพัฒนาที่มีชื่อเสียงอย่างเอชเวิร์ดคิมซาลาดาเอนเดอร์สันและดันแคนออกจากกลุ่มนักพัฒนา Terra Rebel Group สมาชิกคนอื่นๆ ถูกลบออกจากกลุ่มและเงินถูกแจกจ่ายให้กับสมาชิกเพียง 12 คนเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ราคาของ LUNC ลดลงอย่างมากและโทเค็น LUNC ที่เดิมพันทั้งหมดลดลงจาก 9,000 ล้าน เป็น 850 พันล้านในเดือนธันวาคม เมื่อวันที่ 19 มกราคมอัตราส่วนการจัดหา LUNC ก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งมากกว่า 13%และโทเค็น LUNC ทั้งหมดมีการเดิมพันสูงถึงเกือบ 900 พันล้าน การเปิดใช้งานช่อง IBC อีกครั้งยังคงเป็นการนำ Utility กลับคืนสู่เครือข่าย Terra Classic ด้วยโครงการจำนวนมากที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชน ยิ่งไปกว่านั้น LUNC ยังครองการรับสถานีอินเทอร์เน็ต chain แห่งใหม่ของ TFL ที่มีบล็อกเชนหลายตัวที่สุด และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยแล้วนั้น ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0055 บาท ราคาได้ลดลงไป 5.17% ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย MA 99 วันที่เป็นเส้นสีขาวดังภาพ เรายังคงมองว่าหากราคาของเหรียญร่วงลงมานั้น แนวรับที่ใกล้ที่สุดอาจจะเป็น 0.0050 บาท ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคของแรงซื้อในฝั่งของเหรียญ LUNC ยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะมาก และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ